25 บาท
ถูกอยู่นั่นในติ20 บาท โอ้ถูกยายพัด
4ถุงปุ๋ย
ครับแล้วก็ฟางอีก10 16ถุงปุ๋ย
16ถุงปุ๋ยฟางเนาะ
ครับ ฟาง
หลังจากจัดร่วมกันทำเรียบร้อยหมดแล้วนี่
รับให้มันคม ใส่ที่ใส่นวมมือ เหนื่อยแล้วเนี่ย รับให้มันคมแล้วก็เรา
แล้วยางนี่ท่านผู้ใหญ่เอามาจากไหน
ปาดสลับกัน ปาดสลับกันอย่างนี้
คมแหมคือปาดง่ายแต่ละ
มันอาศัยน้ำอันนะอาศัยน้ำที่นวมมือของเราเนี่ยมัน
ปาดยาก
เวลาจะเสร็จแล้วเอาตัวนี้ก่อน แล้วก็มาทำตัวนี้ เดียวแป๊บเดียว
ทยอยออก
มันจะเป็นอย่างนี้
ว่าได้ออกพร้อมกันดอกเด้อทยอยออกลุง น่าจะเป็นอันนุ่นก่อนเฮ็ดปุ๋ยก่อนเอา มือสองมือนี่แหละ
เลขนี่
ไปเรื่อยๆ ถ้ามี
งานเสริมรายได้ไงครับ
บาทแล้วแล้ว
เสริมรายได้
เสริมรายได้หลังการทำนา
คอยสิไปกับเจ้าซ่อนเจ้า
วิธีปีด มันทำคนเดียวก็ได้
ต้องช่วยกัน แต่ว่าง่าย
มันไม่ใช่ง่ายนะครับ
ทำว่าง่ายดอก
เฮ็ดบ่ดีถือหน้าเจ้าของ
ไม่ง่ายทำไมเอาค่าแรง20 บาทเองใหญ่
เสร็จแล้วนี่
เนี่ยมันยาก
ทำไมต้องปิ้น
เช็ค
ถ้าไม่ปิ้นมันก็ไม่สวยเลย
ทำกระถาง
มันไม่เหมือนอย่าง
มันจะได้บานเนาะบานมันดอกไม้เนาะ
อันนี้ขอบยางมันเสียนี่ มันได้ทำไม่ได้สวยมันไม่กลม
ไม่เป็นไร
อ่ะโอเค
ให้มัน เป็นดอกแล้วก็ต้องรับมีดให้มันคมก่อน